อันนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เราจะปิดด้วยดินเหนียวนะครับ หมดเลยนะครับ เราจะปิดด้วยดินเหนียวนะครับ ว่าเป็นดินทรายละเอียดผสมน้ำนะครับ เราจะปิดเอาไว้นะครับ ดูนะครับ นี่เราเริ่ม จุดไฟนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราปิดหมดเลยนะครับ ด้านข้างถังนะครับ เราปิดหมดเลย ปิดหมดนะครับ ปิดด้วยสังกะสีนะครับ เพื่อ รักษาความร้อนนะ รักษาความร้อนแล้วก็อุณหภูมินะครับ ตอนนี้เราเริ่มก่อไฟแล้วนะครับ เติมไฟไว้นะครับอย่าให้ตกนะครับ ไฟนี้ต้องให้ติดให้ดีนะครับ จะได้ใช้เวลาเผา ไม่นานเท่าไหร่นะครับ การเผาถ่านนะครับ เราต้องใช้ความอดทนนะครับ อันนี้เราเติมฟืนไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะครับ เป็นจดๆไปนะครับ ไฟนี้ต้องให้ติดให้ดีนะครับ3 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ตอนนี้กำลังอัดไฟอยู่นะครับ จะเริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ไม้มันมีความชื้นนะครับ เรามาทำไม้ฟืนนะครับ ไม้มีความชื้นเรามา อังไว้นะครับ ให้มันแห้ง เดี๋ยวจะได้ ใส่ในเตาแล้วไฟจะได้ติดดีนะครับ นี้ ไฟเริ่ม ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ที่ปล่องนี้คือมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลางวันนะครับ ขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ เปลวไฟนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ที่ถังด้านบน ความร้อน น่าจะใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้เราต้องอัดไฟไว้ตลอดนะครับ ไฟยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดไฟแรงมันก็มีโอกาสที่ ใช้เวลาเผาน้อยนะครับ ตอนนี้ เสียงในเตาก็เริ่ม ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเสียงแล้วนะครับ ในเตา คือโรเผาถ่านแบบนี้นะครับ ก็คือ ข้อสำคัญก็คือต้อง อัดไฟตลอดนะครับ อัดไฟอย่าให้ตกนะครับ ให้ความร้อนสม่ำเสมอนะครับ ถ่านจะได้สุกดีนะครับ อาจจะใช้เวลานะครับสักนิดหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เสียงในถังนะครับในถังเริ่มมีเสียงแล้วนะครับ เริ่มมีเสียง ไม้สุกนะครับ ไม้โดนความร้อนไม้อบนะครับ จะมีเสียงดังนะครับ ก่อนที่แก๊สจะติดไฟนะครับ จะมีเสียงแบบนี้สักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะพยายาม อัด ไม้นะครับอัดไม้อัดไฟให้ไฟขึ้นเยอะๆนะครับ ถ่านจะได้ติดเร็วๆนะครับ พอแก๊สติดไฟปั๊บก็คือเราก็ปล่อยเลยนะครับ อันนี้นะครับ พอจะเห็นไหมครับเปลวไฟแต่ว่าขึ้นไม่เยอะนะครับ เรา มาอังดูนะครับเอาใบไม้แห้งนะครับ ก็คือไฟจะแรงมากนะครับตอนนี้ คือติดไฟได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ พอเป็นกลางวันนะครับเราจะมองเห็นเปลวไฟไม่ชัดนะครับ นี่ก็คือเริ่มได้ยินเสียงนะครับ เสียงจะได้ยินเสียงไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเตาเริ่มคายแก๊สแล้วนะครับ เตาเริ่มคายแก๊สแล้ว เดี๋ยว สังเกตการไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้ยินไหมครับเสียงแก๊ส แก๊สเพิ่งออกนะครับ ใช้เวลาไปก็ประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ ไม้เปียก เตาก็เปียกเปียกหมดเลยครับฝนตก นี่5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่เริ่มคลายแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ใครที่คิดที่จะเผานะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ถามว่า เผาถ่านใช้เอง ดีไหมก็ดีนะครับแต่ เวลาเผาถ้าเกิด เราใจร้อนหรือว่า เรา แบบ ยังไงอ่ะคือบางทีก็ ติดเร็วบางทีก็ติดช้า บางทีเผาไปแล้วไม่ยอมคลายแก๊สปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่คิดที่จะเผานะครับศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ แล้วก็ ต้องเรียนรู้ วิธีการเผาเทคนิคต่างๆของแต่ละคนแต่ละช่างนะครับที่เขาทำเผากันนะครับ ดูไว้เป็นประสบการณ์ ดูไว้เป็นความรู้นะครับเวลาเราเผานะครับเราจะแก้ปัญหา ยากนะครับถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เลยนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆนะครับแต่เวลา เผชิญหน้าจริงๆเราจะตั้งตัวไม่ถูกนะครับ อันนี้นะครับแก๊ส ก็คิดว่า เดี๋ยวน่าจะประมาณอีกสัก ชั่วโมง1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ โดนตอนนี้ กว่าจะคลายแก๊สได้นะครับ โอ้ เล่นกันยาวนานนะครับ ตอนนี้ถือว่าคลายช้าที่สุดแล้วนะครับที่เคยเผามาที่เคยเรียนรู้มานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกที อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ นี้ เปลวไฟนะครับอยู่ประมาณ1 ฟุตนะครับ อยู่ประมาณ1 ฟุตแล้วก็ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แก๊สเริ่มกลายแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับมาดูนะครับอีกประมาณ1 ชั่วโมง ตอนนี้นะครับเปลวไฟขึ้นอยู่ประมาณฟุตครึ่งนะครับความสูงประมาณฟุตครึ่ง ขึ้นมาแรงกว่าเดิมนะครับ ส่วนด้านล่างนี่เต็มเตานะครับขึ้นมาเยอะมาก ด้านล่างนี่คือออกเยอะมากนะครับ ด้านบนนี้ความสูงประมาณฟุตครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยอดสูงนะครับ ด้านล่างก็ออกแรงนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับไฟยังแรงอยู่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ ไฟก็ ประมาณเกือบฟุตนะครับ ความแรงลดลงเล็กน้อยนะครับ ความแรงของแก๊สลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็ ต้องมาดูอีกที่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ นี่แก๊สยังออกดีอยู่นะครับ เห็นชัดนะครับ นี้นะครับ มาที่เรา ปรับปรุงใหม่นะครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับ เก็ตไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาถังกันดูนะครับว่าถ่านข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่แหละ หลัง จากที่เราเผาถ่านเสร็จแล้วนะครับ นี่คือถ่านที่เราเผาได้นะครับ นี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องจับเบาๆนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ นี่คือลักษณะถ่านนะครับ คือสุกหมดแล้วนะครับ ถ่านที่เราเผาได้ นี่เตานะครับ จากที่เราใส่ไปครั้งก่อนนะครับ นี่เลยคือถ่านที่เราเผานะครับ นี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ถือว่าถ่านสวยนะครับ แตกหมดเลยนะครับ ถ่านสวยนะครับ นี่ถ่านไม้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไม้ยางพาราสดนะครับ เป็นไม้ยางพาราสด ไม้สดนี่จะเผายากนะครับผมไม่แนะนำให้เผานะครับไม้สด ถ้าเลือกได้ก็ให้เลือกไม้ที่ เป็นไม้แห้งน่าจะดีกว่านะครับ ไม้สดนี่จะใช้เวลาการเผาที่นานกว่านะ อันนี้คือลักษณะ ไม้ในเตานะครับที่เราเผาได้ ก็คือสุกหมดแล้วนะครับ นี่ตะโกะก็หักเลยนะครับ ถ่านรอบนี้ออกมาสวยนะครับ นี่ด้านล่างก็สุกเหมือนกันนะครับสุกหมดเลย ก็ ถ่านก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี่คือสุกแล้วนะครับถ่านสุกแล้ว นี่คือลักษณะของถ่านที่ได้นะครับ จากถัง แล้วก็การเผาจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นการ หลอกลวงนะครับ แต่กว่าจะเผาได้นี้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ กว่าที่ความร้อนจะได้แก๊สจะออกนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่อง ยิงปลาตะเพียนนะครับ ผมช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ